ทา สันติทาสตา ประจักขชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง
นะมัตถุระตนัตตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเศียรเกล้า ขอถวายความเคารพแด่พระครูปริยัติคณาภิรักษ์ เจ้าคณะอำเภอค้อวัง ประธานคณะสงฆ์ในวันนี้ ขอเจริญพรไปยังญาติโยม พุทธศาสนิกชน คนค้อวัง สู่ผู้สู่คน โดยมื้อนี้มีท่านปลัดอาวุโส นายจิตรนนท์ จันทลัง แม่นเด้เนาะ เว้าถืกเนาะ มาเป็นประธาน ประธานฝ่ายฆราวาส มื้อนี้อาตมาแสดงต่อเนื่องจากบรรจารย์น้อยมามื้อนี้ สองงานควบ เพิ่นให้อาตมามาย้องแม่ออก เพิ่นว่า แสดงสัมโมทนียกถา อยู่บ้านบ่ค่อยย้องแม่ออก มีแต่ไห้แม่ออก มื้อนี้เพิ่นให้อาตมามาย้องแม่ออก สิย้องจั่งใดน้อวะ สิหาหยังละมาย้องมาอวยพรให้ญาติโยม ตั้งแต่ย่างเข้ามาลงจากรถ ย่างเข้ามาก็แนมเห็นแล้ว เห็นแต่เทวดา เห็นแต่นางฟ้า นั่งใส่เสื้อขาวซ้อนๆ อยู่ แม่นบ่แม่ออก ผู้มาอยู่นี่ก็มีแต่เทวดา มีแต่นางฟ้า สิไปอวยพรจั่งใดล่ะให้เทวดานางฟ้า มีแต่เทวดานางฟ้าก็จะอวยพรให้ครูบาบัด แม่นบ่แม่ออก มื้อนี้ญาติโยมมากันหลายทิศหลายทาง มาหลายหม่อง มาร่วมกันก็เพราะว่ามีจิตมีศรัทธาในพุทธศาสนา มีจิตมีศรัทธาในพุทธศาสนา ยิ่งมื้อนี้มาทำวัตรอยู่สวนป่าดอนม่วง ซึ่งหลวงพ่อพระมหาแปงเพิ่นสร้างไว้ หลวงพ่อพระมหาแปงเพิ่นเป็นผู้สร้างเมืองค้อวัง เป็นผู้วางแผน ระลึกถึงคุณของเพิ่นแน่ เพิ่นสร้างวัดไปทั่วค้อวังทุกตำบล เพราะนั้นเพิ่นมีคุณูปการต่อคนค้อวังหลาย บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เฉพาะแค่วัดวาอาราม เพิ่นยังเฮ็ดไปฮอดโรงเรียน ฮอดประชาชนอีก เพราะนั้นเพิ่นเป็นปูชนียบุคคลของอำเภอค้อวัง ผู้ที่ควรเฮาควรเคารพบูชา ดังคาถาว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง บูชาบุคคลผู้ควรบูชา บูชาหลวงพ่อมหาแปงผู้มีพระคุณ อาตมาทันเพิ่นอยู่เด้ เกิดทันเพิ่นอยู่ มื้อที่เพิ่นวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อพระโต อาตมาก็มาอยู่ จำได้ มื้อนั้นฝนตก หลวงพ่อลาวว่า พุทโธเพิก ธัมโมเพิก สังโฆเพิก ลาวว่า ฝนก็ตกคือเก่าหั่นล่ะ บ่หยุด มาหลายๆ ก็เพิกบ่อยู่ ลาวว่า อาตมาจำได้อยู่ ตอนเป็นเด็กน้อย การที่เฮาเบิ่งพระดีบ่ดีนี่ บ่ต้องให้คนอื่นบอกนะโยม คือจั่งตอนอาตมาเป็นเด็กน้อย อาตมาเคยบวชกับหลวงพ่อพระมหาแปงเนาะ มาบวชภาคฤดูร้อน จบ ป.6 พอดี มาบวชกับเพิ่น จากเด็กน้อยดื้อๆ มึนๆ เว้าเก่งๆ ปากดีๆ พอเข้าไปกราบลาว ความรู้สึกมันที่ออกมาเองเลย เฮาบ่ต้องให้บอกเลยว่าผู้ใดเป็นพระดีหรือบ่ดี ตบะบารมีเพิ่นแผ่ออกมาหาอาตมา ขนาดเป็นเด็กน้อยส่ำนั้น ยังรับรู้ ยังรับรู้ถึงความพิเศษของเพิ่น ที่อาตมาเคยเว้าไปตอนนั้นอยู่วัดป่าลำดวน อาตมาบอกว่า วัดจันน้อย วัดจันน้อย อาตมาบอกว่าในสมองของ เห็นบ่ ในสมองของคนมันจะมีแสงอยู่ มันเรืองแสง นั่นแหละ หลวงพ่อมหาแปงลาวแสงลาวหลาย บารมีลาวหลาย แผ่ขยายออกมา คุ้มครองดูแลพวกเฮา คุ้มครองดูแลคนขอวัง อำเภอขอวัง ทุกผู้ทุกคน นั่นคือคุณของหลวงพ่อมหาแปง มื้อนี้พวกเฮามาทำบุญสร้างกุศลแล้ว ก็อย่าลืมอุทิศถวายบุญให้เพิ่นนำแหน่ เพิ่นสิได้ปกครองดูแลคนบ้านเฮา กตัญญูฮู้คุณเพิ่น เขาเรียกว่ากตัญญูกตเวที รู้คุณท่าน ตอบแทนคุณท่าน ในเมื่อเพิ่นมีบุญมีคุณกับเฮา เฮาก็ต้องตอบแทนคุณเพิ่นโดยการส่งบุญหาเพิ่น มื้อนี้ศรัทธาญาติโยมมาหลาย ก็ให้เบิ่งแหน่ว่าศรัทธาเจ้าของเป็นจั่งใด ศรัทธาแนบแน่นคือจั่งพวกเจ้ามานั่งอยู่นี่ เฮ็ดแล้วได้บุญหลาย แต่ศรัทธาตามหน้าที่ ศรัทธาตามๆ กันมา เฮ็ดพอให้แล้วๆ เฮ็ดตามหน้าที่ แบบนั้นบุญมันบ่เกิด เพราะฉะนั้นที่เฮามาทุกมื้อนี่ บุญที่ได้ไปจึงบ่ส่ำกัน ศรัทธาจั่งใดในพุทธศาสนาที่ต้องการ คือศรัทธาที่เชื่อมั่นในพุทธศาสนา เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรม เชื่อมั่นในพระสงฆ์ บ่มีความลังเลสงสัยในพุทธศาสนา นั่นแหละคือศรัทธา ศรัทธาแท้ๆ อย่าไปเป๋ อย่าสิไปหาพญานาคหลาย อย่าสิไปหาท้าวเวสสุวรรณหลาย บ่แม่นศรัทธาในพุทธศาสนา หลวงพ่อหนึ่งลาวเว้าไว้ อาตมาจำบ่ได้ ลาวบอกว่า ชาวบ้านต้องไปย้ายส้วมหนีทางพญานาค ลาวเลยว่าพญานาคมันคือชั่วแท้ ลาวว่า ฮู้ว่าเป็นขี้ก็บ่ฮู้จักหลบอยู่ ลาวว่า แม่นบ่ จั่งให้ชาวบ้านยากนำอีก พญานาคท้าวเวสสุวรรณก็คือกัน ทุกมื้อนี้มีครูกายแก้วมาใหม่ ฮู้จักบ่ล่ะครูกายแก้วเป็นจั่งใดบัด ไปเอามันมาให้หยัง ครูกายแก้ว ครูกายแก้วเป็นฤาษี เป็นฤาษี เป็นฤาษีล่ะ ไปมักสาว ไปมักสาว ตอนแรกเหาะไป ไปมักสาว ศีลเบิด เหาะกลับเมือบ่ได้ นี่ครูกายแก้วนะ เหาะกลับเมือบ่ได้ ย่างเมือบาด พอย่างเมือย่างผ่านบ้านคน ผู้นั้นก็ถาม ผู้นี้ก็ถาม เป็นหยังคือบ่เหาะ เป็นหยังคือบ่เหาะ ย่างเฮ็ดหยัง โอ้ย ย่างชมเมือง เพิ่นว่า ที่จริงน่ะศีลเพิ่นเบิด ศีลเพิ่นเบิด เพิ่นก็หาทางตั๋ว ย่างทำท่าย่างชมเมือง 300 โยชน์แล้ว ผู้นั้นก็ถาม ผู้นี้ก็ถาม อยากอายบาดนี้ อยากอายเลยก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า เกิดชาติหน้า ขอให้โตใหญ่ 6,000 ลี้ ลี้หนึ่งมันจักกิโล อาตมาบ่ได้หามาดู ปีกยาว 3,000 ลี้ ข้างละ 3,000 ลี้ มีเขี้ยว มีหยังโตดำโตใหญ่ก็ว่ากันไป มาแล้วสิฆ่าคนอย่างเดียว อธิษฐานไว้ ย่างไป ตอนนั้นเครียดโกรธ ย่างไป อธิษฐานแล้วก็ หลังจากนั้นเพิ่นก็กลับมาปฏิบัติธรรมใหม่ล่ะ ฝึกสมาธิใหม่ เหาะได้คือเก่า แต่ว่าคำอธิษฐานเพิ่นบ่ทันได้ถอน เพิ่นสิกลับมาฆ่าพวกเจ้า นั่น เห็นกรุงเทพฯนิมนต์มาแล้วนะ ไปตั้งไปอยู่ถนนรัชดาบ่ ครูกายแก้วตัวใหญ่ๆ แต่บ้านเฮาอย่าได้ไปหาไหว้กับเขาเด้อ ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง ก็เพียงพอแล้ว อ่ะ มื้อนี้เว้าหลายบ่ได้ เดี๋ยวยุงสิมา อยู่ในป่า อาจารย์เพิ่มแล้วบอก อาตมาบอกให้อาจารย์เพิ่มไปบอก อสม. สาธารณสุขมาไล่ยุงแหม ลาวว่า โอ้ย บ่ไล่ยุงสิตาย ลาวว่า ลาวบ่ให้ไล่ ลาวย้านยุงตาย อ่ะ ท้ายที่สุดสุดท้ายนี่ อาตมาก็ขออ้างอิงเอาคุณพระพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คุณของพระธรรม คำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว คุณของพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณของความดีทั้งหลายที่ญาติโยมได้ร่วมกันสร้างมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยอุปนิสัยหนุนส่งให้ญาติโยมสู่ผู้ทุกคน จงเป็นผู้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พรอันใดที่ประเสริฐ ความปรารถนาใดที่เป็นเลิศ ถ้าเป็นไปด้วยความชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ขอจงสำเร็จผล ขอจงสำเร็จผล ขอจงสำเร็จผลแก่ญาติโยมสู่ผู้สู่คนเทอญ
สาธุ